ศูนย์คุณธรรมองค์การมหาชน ร่วมกับมูลนิธิหัวใจอาสา ภายใต้การสนับสนุนของสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ จัดงานแถลงความสำเร็จโครงการส่งเสริมองค์กรสุขภาวะภาคเอกชน เพื่อการขับเคลื่อนสู่องค์กรคุณธรรมในหัวข้อ Keep Moving Forward ก้าวต่อไปข้างหน้า โดยมีนายวีระ โรจน์พจนรัตน์ ประธานกรรมการศูนย์คุณธรรม ประธานในพิธี รองศาสตราจารย์นายแพทย์สุริยเดว ตรีปาตี ผู้อำนวยการศูนย์คุณธรรม ผู้บริหารองค์กรเครือข่ายภาคธุรกิจ นักธุรกิจ ผู้ประกอบการ และภาคีเครือข่ายด้านวัฒนธรรม เข้าร่วมงาน ณ โรงภาพยนตร์ไอคอนซีนีคอนิก ชั้น 6 ไอคอนสยาม กรุงเทพ
การทำเป็นองค์กรธุรกิจคุณธรรมเนี่ยสิ่งที่เกิดประโยชน์เนี่ยนอกจากตัวธุรกิจเองเนี่ยที่จะสร้างความยั่งยืนต่อไปแล้วด้วยเนี่ยยังจะสามารถทำให้องค์กรธุรกิจภาคส่วนอื่นๆด้วยรวมไปจนถึงแม้กระทั่งภาครัฐหรือว่าส่วนงานอื่นๆเองที่สนใจเนี่ยขับเคลื่อนความเป็นองค์กรธุรกิจคุณธรรมขึ้นมา และการทำความเป็นหัวใจคุณธรรมขึ้นมานั้นเนี่ยสามารถจะทำให้เกิดความสุข ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของที่ได้ร่วมกันกับสสเองหรือว่าแม้กระทั่งมูลนิธิหัวใจอาสาซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญมากในการที่จะลดได้แม้กระทั่งเรื่องอบายมุขทุกเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องเหล้าบุหรี่ หรือแม้กระทั่งเรื่องของอุบัติเหตุ แล้วยังจะเพิ่มสุขภาวะที่ดีไปด้วยก็คือเรื่องของการได้ออกกำลังกายการได้ทานอาหารที่มีผักมากขึ้นที่สำคัญอย่างยิ่งคือใจเราเป็นสุขมากขึ้น
เรามีแผนงานหนึ่งที่เป็นแผนงานส่งเสริมการมีหัวใจอาสาและก็การให้เพื่อสังคมนะครับ ซึ่งแผนงานนี้ต้องการที่จะส่งเสริมให้คนในสังคมเป็นคนที่ดีนะครับ แล้วก็ต้องการส่งเสริมให้สังคมเป็นสังคมที่มีการให้เป็นหลักนะครับ ทีนี้ในการเข้าร่วมโครงการนี้เนี่ยก็ทางมูลนิธิหัวใจอาสาเองก็ดีใจนะครับที่ได้ภาคีที่แข็งแรง อย่างศูนย์คุณธรรมแล้วก็อย่างสสสนะครับ ก็ทำให้การขับเคลื่อนในระยะแรกเนี่ยก็ประสบผลสำเร็จค่อนข้างดีนะครับ
เรามองว่าเมื่อคนมีความสุข และก็มีความพร้อมทั้งสุขภาพกายนะคะ ก็จะสามารถขับเคลื่อนงานในองค์กร แล้วสุดท้ายก็จะเกิดเป็น productivity หรือประสิทธิภาพประสิทธิผลผลิตภาพสูงสุดขององค์กรตามมาค่ะ